รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นห่วงเหตุนักเรียนป.2 ในจังหวัดกระบี่ถูกรุ่นพี่ใช้ซีม่าราดตามร่างกายจนเป็นแผลพุพองสั่งหน่วยงานเร่งช่วยเหลือโดยเด็กอาการเริ่มดีขึ้นขณะนี้โรงเรียนได้ตั้งกรรมการสอบสวนครูพร้อมเรียกนักเรียนรุ่นพี่ว่ากล่าวตักเตือนโดยสาเหตุเกิดจากความรู้เท่าไม่ถึงการทั้งนี้นักเรียนรุ่นพี่มีอาการเครียดที่ถูกสังคมต่อว่าต้องให้นักจิตวิทยาเข้าช่วยเหลือ นางอมรัตน์โชคประมิตรกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลเข้ารับทราบข้อกล่าวหาที่สน.นางเลิ้งกรณีโพสต์ข้อความมีลักษณะพาดพิงถึงนายกรัฐมนตรีพนักงานสอบสวนสอบปากคำและแจ้งข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานและหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเบื้องต้นให้การปฏิเสธยืนยันสู้คดีตามกระบวนการยุติธรรม รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตหารือภาครัฐและเอกชนเตรียมพร้อมรับนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศที่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 แล้ว 1 กรกฎาคมนี้โดยจัดทำรายละเอียดกิจกรรมท่องเที่ยวงบประมาณและการสนับสนุนจากภาครัฐเสนอต่อรัฐบาลภายใน 1 เดือน